สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวเมคือเก่าบรรยากาศยามมื้อเช้าเมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้องมื้อเช้านี่ตื่นมาตีห้าว่าสิไป หาเห็ดกับคู่แฝดกับเจแหล่อุตส่าห์นัดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนว่าสิไปหาเห็ดกันเห็ดก็ยังออกอยู่เห็ดทั่วไป บัดตื่นเช้ามาตีสี่ว่าฝนตกอยู่จากจากก็เลยบ่ได้ไป ตื่นเช้ามาก็สิพาหลานๆลงมายามโต่งพี่น้อง พอฝนตกยามมื้อเช้านี่มันสิ คิดว่าป่าคือสิลงอยู่ เดี๋ยวไปไปเบิ่งไปลุ้นไปส้มน้ำกันว่าสิได้จักโตเนาะ แต่ละเทื่อละคันฝนตกยามมื้อเช้าหรือยามกลางเว็นมันสิมักลงปลาเข็งส่วนใหญ่
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวเฮาสิไปยามโต่งกันแม่นบ่ทำ มันสิมีป่าอยู่บ่เหรอ บ่
ไปรอรุ่นน้ำกันพี่น้อง
ได้ทันแหละ ไปไป
มื้อหน้าทำ
ไปเลยคนอาทำ
เขาก็สิได้เกี่ยวเลยพี่น้องจ้า ว้าวดอกบัว
ได้ยินได้ยินเสียงอื้ออื้ออยู่
งามอะไร
นี่นี่ได้ยินเสียงแหละ
คือเป็นลิ้นน้ำโต๊ะคันว่าทำแบบจริงๆ
เออ นี่นี่ขวดไป
เข้าไปที่มอนะแต่ไปนกที่ว่า
ชิมอนคอนไซคือสิไปหาเห็ด มาเบิ่งพี่น้องดอกบัวพูนบานหุ่งอยู่
หวานหุ่งอยู่ มีตัวจุ้ง
ลูกแปลให้คนจะทำ เคยอยากได้
ไอ้ทำข่อยอยากได้ดอกบัว
เนี่ย
ดอกบัวพี่น้องจ๋า
น้องน้ำเดินมีแต่น้ำ
เบิ่งอยู่เมยนางแยม
ได้ยินเสียงน้ำบ่ทำ
อือมันก็ ฟ้าอะไรจากจ้า
มันออกได้บ่ทำนี่
ออกได้
ได้ยินเสียงน้ำบ่
อหย่างมาเสียงนี่เนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันว่าสิมีป่าบ่ได้ยินแต่เสียงน้ำโตน
อ่านั่งแห้งๆนะ นั่นนี่ปากกระโดดอยู่นี่
แห้งอยู่
ก็
อารมณ์เบิ่งดูเมินมีป่าอยู่ คือได้ยินแต่เสียงน้ำโตน
ถ้าผมนี่ไหน
ต้องดึงคนละส่วนเบิ่งดูทำ นี่พี่น้อง หน้าตรง
พักตีมันกูไปว่า
น้ำมันหลายบ่เห็นดอกจักมีบ่มีโอ้ยนั่นนั่นปลาเข็ง
ไปดู
อ้ายปลากระดุกตัวบักใหญ่หนึ่ง
มึงทั้งไหน เรื่องแรกๆมันถึงมา
เขย่า เขย่าลงในปากมันนะมันหม่นขึ้นมาในหลืบมันเด้
เข้าไปในพืชนี่
ไปเศร้าลงไปทำอ๋อปลาเค็งปลาดุกก็มี ถ้าฝนตกยามมื้อเช้าหรือว่ายามกลางเว้นนี่มันมักบืนพี่น้องมันลง เพราะว่าตกยามช่วงค่ำๆนะพัด มันยามยามมื้อเช้าบ่ค่อยได้เด้
หาไม้มาเกี่ยไหม
มันแท้มีไม้สอดเข้าไปเนาะแล้วก็ดึงหูดไป
ทำมีคนเกิดมาได้แล้วนะ
บ่แม่นมันเข้าลืบบ่
ข้าวถือพืชมันนี่
บ่มีสิลงไปเบิ่ง อาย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 า พี่น้องจ๋า มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องแต่ว่าเห็นปลาเค็งหลายโตแล้ว เอาเศร้าไปเศร้าไป เว้ยเห็นปลาเค็งปลาเค็งหลายโตอยู่เด้อ ปลาซิวก็มีบ่หลาย เมื่อนั้นน่ะฝนตกกลางเว้นน่ะปลาซิวลงหลายหลายได้ครึ่งถัง
ว้าย ไหม
ปลายัง โอ้หลายอยู่เด้อมื้อนี้
ไปกันมันเป็น
เฮ้อมีฮอดปลาไหลอีกแล้ว บ่ บ่เมย ปลาไหลอีกแล้วบ่
เออ
ใครอยู่บ่แม่นงู ทำมาเอาถังนะไม่ทำ
อาทางครับ
ไว้ไว้มาเอาถังไว้ไว้
ทางหมู่บลายคน
เอาถังไปทำ ลงไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องจ๋า อายา
เพลง
ดึงไปเมยดึงไป เอาทำ อ๋อพี่น้องมีปลาไหลนี่แต่ว่าปลาไหลหน้าบ่มีกระลายเด้อ บางเทื่อลงเทื่อละสี่โตห้าโตก็มีมื้อนั้นได้สี่โตนี่ปลาไหลแต่ว่าบ่ตัวใหญ่ ปลาอุ้ยปลาดุกก็มี ปลาเข็งพอดีทอดเนาะพี่น้องซ้ำนี่ปลาซิวบ่ค่อยหลายเด้อ ปลาซิวบ่มีเบิ่งว่าสิให้เบิ่งนี่ อันนี้คือปลาเข็งพี่น้องนี่ ปลาคอนะ มีแต่ตัวนี้หน่อยเห็นบ่ ปลาคอนะตัวท่ออย่างนี้เสียไปปล่อย เนาะ นั่น ปลาคอ แต่ปลาเข็งเนี่ยโอเคอยู่ตัวใหญ่อุ้ยปลาไหล พี่น้องจ๋าปลาไหล เอาในใส่ถังค่อยอาจับดีๆเด้อ ปุ๊บโอ้ยบอกให้จับดีๆ
ยับผีอยู่
อ่ะยกขึ้นอีก
พี่กระปุกนะ
โอ้ยมันบ่มีเนื้อตัก <laughs> โอ้ยมันบ่มีเนื้อตัก
พยายามลงมา
อ่ะเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้น
จะออก
โอ้ยพี่น้องมือหนึ่งถือกล้องขอปิดกล้องก่อน เรียบร้อยแล้วพี่น้องซาก็ได้พอสมควรเนาะกันสิได้กินหลายมื้ออยู่แต่ว่าปลาปลาคอน้อยนี่สิเอาไปปล่อยเอาไหม
ว้าย
ถือเอาดีๆ ทำได้ซะ ปลาปลาเมื่อทั้งพี่ เมื่อทั้งพี่ เดี๋ยวสวยๆลงมา มายามอีก ก็พอได้อยู่พี่น้อง ถ้าฝนตกยามมื้อเช้ากับอันฝนตกกลางเว็น ถ้าตกยามมื้อแลงแล้วมันบ่ลง บรรยากาศดีดีพี่น้องแต่ว่า มื้อนี้ก็คือสิบ่ค่อยแดดเริ่มมืดมาอีกแล้ว เผลอๆฝนตกอีกช่วงนี้ก็ ฝนก็ตกแทบซุมื้อ บัดพอใกล้สิเกี่ยวข้าวพอฝนตก ซุมเขาเจ้าผู้อันเกี่ยวข้าวล่ะลำบากตอนนี้ ฝนตกห่ำเกี่ยวก็บ่ได้ แต่ว่าบ่มีก็ยังยังหลายมื้ออยู่พี่น้องก็สิประมาณเดือนหน้า ก็คือสิได้เกี่ยวอันซุม ดำก้อนมันกำลังเริ่มเหลือง แต่ว่าฝนตก นี่หม่องป่าลง ในผาย ป่าธรรมชาติพี่น้องสังเกตบ่ ยามแล้งนะมันสิแห้งไปเบิดทง บัดฝนตกมาจากป่ามาแต่ไส มีคือเก่า กบเขียดปูป่ากุ้งหอย มันก็มาจากธรรมชาติมาจากห้วย เวลาฝนตกใหม่ยามเดือนหก มันก็บืนขึ้นมา ถ้าเป็นยามฝนยามนี่นะของอยู่ของกินนะบ่ได้อืดพี่น้อง กินอาหารตามฤดูกบเขียดกุ้งหอยปูปลา หน่อไม้แต่ยามแล้งก็ สิหายากในจักหน่อย เกี่ยวเขาแล้วก็ไปหาขุดกบคือเก่าปีนี้อุ้ยกบแห้งหลาย ซ้ำสิขุดปีที่แล้วจำได้บ่ มาขุดจนว่า เครื่องถัง กับเจอำมาลา นี่แหละขุดแถวอันพายเนี่ย พี่น้องสังเกตบ่ทงพูนอยู่ทั้งป่าไม้พูนเหลืองๆนะเขาเขาเจ้าสุกแล้ว ก็สิได้เกี่ยวเกี่ยวในอันบ่กี่มื้อ คันมันแดดแดดหน้าบ่มีก็เริ่มแล้วนี่ เริ่มอยากเหลืองแล้ว คันแม่มันมันฝนบ่ตกมันแดดนี่มันก็ เหลืองไว แต่อันนี้น้ำยังเต็มให้เต็มคันอยู่
มันจะพอมาเอา
เออนี่ มันเหลืองเลยเด้
ฮะ
หางมันเหลืองแล้วเขาว่า นี่
มันเป่งน้ำออกแป๊บเดียว
อืม ถ้าเอาปล่อยน้ำออกหรือว่าแดดนะข้าวเดียวสุกนี่ นี่เห็นบ่เหลืองแล้วนี่ นี่เหลืองแล้ว พอเหลืองแล้วก็โคบโคบลงเกี่ยวนั่นกับประท่านพี่งามบ่พี่น้องจ๋า เข่าแถวนี้งามงาม แต่บ่ได้งามเบิดทั้งทงดอกมองได้ที่ บ่ได้ใส่ขี้งัวกับบ่ค่อยงามปานใดมองหญ้าขึ้น แต่อันนี้เราเป็นข้าวเจ้า ข้าวเจ้ามันซ่า มันสิเอ่องานกว่าข้าวข้าวดอเฮาอยู่ ผู้แหละเกี่ยวข้าวดอแล้วก็เริ่มสุก ข้าวเจ้า อันนี้ฟังนี่นายายลีนี่นี่นี่ หญ้าก็หลายบ่ค่อยงาม เนาะ นายายลีเนี่ยนาเจแหละ ข้าวเจ้าก็บ่ค่อยงามปานใด พี่น้องจ๋า ข้าวแถวนี้แห้งสิได้เกี่ยวก้อนหมู่เพราะว่ามันดำก้อนมันเริ่มเหลืองหมดแล้ว เนาะ มาวันนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้องจ๋าพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคน ไปแล้วพี่น้อง
สบายดี
สบายดีจ้า
สบายดี ติดตามตอนต่อไป
ว่าสิไปเถอะ
ก็ได้พอกินอยู่ป่ากะ แต่บ่หลายปานใด มื้อนั้นแหละลงหลายอีหลีลงไปจนว่า ทั้งปลาซิวปลาหยัง เครื่องถัง
งูป่า
โพดโพฝนตก แต่ว่าหน้ายายลีทั้งนี้ก็งาม เห็นบ่พี่น้องเขียวไอ้ข้าวเริ่มเหลืองแล้ว เหลืองเบิดแล้ว แถวนี้สิได้เกี่ยวก่อน งามพร้อมเด้พี่น้องเอ้ย เนี่ย ซ้ำนี่ถือว่าโอเคงาม เริ่มปล่อยน้ำแล้วแต่ว่าปล่อยตั้งหลายมื้อแล้วมันก็บ่แห้งจักเทื่อฝนตก ถ้าแห้งนะมันสิเหลืองไว